ข้อ5เป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะ อันดับแรกพี่จัดรูปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้คือ 2 ยกกำลัง a คูณ 2 ยกกำลัง b ถูกไหมจาก 2 ยกกำลัง a บวก b ตรงนี้นะครับ ได้ 2 ยกกำลัง a คูณ 2 ยกกำลัง b คูณด้วย 8 คือ 2 ยกกำลัง 3 ทั้งหมด 2 ยกกำลัง b ทั้งหมดยกกำลัง 2b ขออภัย คูณด้วยนะครับ 2 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังลบ a ส่วน 128 ตรงนี้คือ 2 ยกกำลัง 7 นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง b และคูณด้วย 2 ยกกำลังลบ a ค่าที่ได้มาดูกันนะครับ 2 ยกกำลัง a ตรงนี้นะครับ เมื่อมันอยู่นอกวงเล็บนะครับ แล้วไอ้ตัวยกกำลังเนี่ยมันอยู่นอกวงเล็บน้องสามารถนำมันมาคูณกันได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น 2 ยกกำลัง a นะครับ คูณ 2 ยกกำลัง 6b คูณ 2 ยกกำลังลบ 2a นะครับ และคูณด้วย 2 ยกกำลัง b ส่วน 2 ยกกำลัง 7b นะครับ 7b ปุ๊บ คูณ 2 ยกกำลังลบ a โอเค เอาตัวที่นะครับ ฐานมันเหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมน้องสามารถนำเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลยนะครับ เอา a บวกกับ a นะครับ เอาตัวแปรเหมือนกันนะ a บวกกับลบ 2a ตรงนี้ก็จะเหลือ 2 ยกกำลังลบ a 6b กับ b นะครับ ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 7b ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 7b คูณด้วย 2 ยกกำลังลบ a เจอตัวที่ตัดกันได้หรือยังครับ 2 ยกกำลัง 7b เหมือนกันก็ตัดกันได้ 2 ยกกำลังลบ a เหมือนกันก็ตัดกันได้ เพราะฉะนั้นตัดกันหมดคำตอบเหลือ 1 นั่นเอง ข้อ 5 นะครับ ตอบ 4